สวัสดีครับพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับวันนี้จะมาดูต้นไม้ที่บ้านลุงอุ๊ครับ อุ๊ไม้ด่าง แต่น่าเสียดายมาวันนี้ไม่เจอใครเลยนะครับ ลุงอุ๊ถ้าจะไม่อยู่มาแบบไม่ได้นัดหมาย ก็จะ พามาชมสวนลุงอุ๊แล้วกันนะครับว่ามีต้นอะไรนะครับ อ่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ อ่า ก็จะ มา ดู ข้างบ้านลุงอุ๊เลยนะครับเข้ามาก็จะเห็นโชคนะครับ อ่าลุงอุ๊ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ เก็บโชคแล้วก็ทำโชคได้สวยๆเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ราคายังไงนี่ต้อง ถามลุงอุ๊แล้วแหละนะครับราคาไม้สวยๆแบบนี้นะครับ ด่างดีนะครับด่างดี ใครแล้วแต่ใครจะชอบสำหรับโชคนะครับชอบชมพูชอบม่วงชอบ ทับทิมชอบแบบไหนนะครับซึ่งก็ อันนี้ก็คือสามต้นแรกที่อยู่ข้าง รั้วเลยนะครับ ตัวถามลุงอู้ได้ว่าชอบต้นไหน นะครับถ้าจะขายทุกต้นเหมือนกันแล้วก็ตามมาด้วยประกายดาวครับโอ้ยมีแต่กอใหญ่ๆสีสวยมาก นะครับ ก้านยาวเลยนะครับ ประกายดาวของอูก็มีเยอะนะครับ ก็ จากที่เคยถามถามกันนะครับก็มีต้นที่แบ่งปันต้นละอ่า สองร้อยห้าสิบ สามร้อยหรือว่าต่ำกว่านั้นก็ก็แล้วแต่จำนวนนะครับก็คงต้องโทรถามลุงอูอีกทีนะครับ นี่ประกายดาวนะครับ อันนี้เป็น ตอครับมีตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้นนะครับกอนี้นะครับโดนยกยอดไปแล้ว นะครับแต่กอใหม่สวยทีเดียว ประกายดาวก็เป็นต้นที่ หลายคนมีแล้วนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่มีแต่ความสวยของเขาก็ตรงที่เป็นพุ่มเป็นกอครับแล้วก็อีกอย่างก็เป็นเรื่องของไม้มงคลนะครับค้าขายร่ำรวย นะครับสำหรับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับอูก็มีเยอะเลยตรงนี้นะครับ ผมชำไว้เยอะเลย ฮะ ราคาหลักร้อยนะครับเดี๋ยวนี้ ใครจะเอาไปปลูกประดับนะครับก็มีแบ่งปัน และก็ตรงนี้ครับโอ้ กวักประกายทองครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับลาย จัดๆก็มีนะครับ ประกายทอง อ่ะไปดูกันครับไหนๆก็มาแล้วเนาะก็พาชม สวนลุงอู้เลยนะครับ นี่ ประกายทองนะครับมี เพชรเจ็ดสีด้วยนะครับ ก็มี ด่างสามสีก็มีนะครับ แล้วก็มีไม้ชำ นะครับภูระเบิดก็มีนะครับ ไปชมใน ขออนุญาตนะครับลุงอุเข้ามาในสวนแล้วนะครับ อ่ามีไทคอนนะครับ ใบใหญ่เลยนะครับไทคอน นี่ตรงนี้มีสองมีอาโบนะครับ ฟอร์มเลื้อยก็มี มีกุ้งนะครับ ดูนะครับ โชคของลุงอุ เล็กๆก็มี ลายนะครับ โอ้ ทำเก่งจริงๆนะครับ อันนี้ดูรอบนอกก่อนดูโชคครับโห ใบนี้ครับใหญ่มาก นี่นะครับโอ้โหเอาดูมุมไกลๆต้นนี้ ใหญ่จริงครับใหญ่มาก นี่นะครับมือนะครับ โอ้เท่าแขนเลย ความยาวนะครับยาว น่าจะแปดสิบเก้าสิบเซนนะครับ ดูใบใหม่เขา แต่ละต้นนะครับสวยๆทั้งนั้นใครสนใจก็ค่อยโทรมาถามลุงอูแล้วกันนะครับถือว่ามาเยี่ยมลุงอูแล้วก็ ทำคลิปให้ลุงอูสักหน่อยนะครับ ขายทุกต้นว่างี้ครับขายทุกต้น ไล่เรียงกันเลยนะครับ ดูตรงนี้ครับโอ้โหใบใหม่ครับ สวยมากครับบาดใจเลย ทั้งขาวทั้งชมพู เยอะแยะจริงๆครับ อ่าดู นี่นะครับใครอยากไปปั้นฟอร์มนะครับใคร เล่น ต้นไม้ขนาดนี้ก็ต้องมาที่ตรงนี้แหละครับ ฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลย ต้นเล็กๆนะครับเล็กๆก็มีขนาดกลางก็มีนะครับ ใครที่อยากจะเอาไปปั้นนะครับ ก็เป็นขนาดกลางก็ได้นะครับใครอยากเอาไปตั้งแม่ก็เป็นขนาดใหญ่เลยนะครับ อยาก บอกว่าแต่ละต้นนี่สีนี่ไม่ซ้ำกันเลยแล้วก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ ดูนะครับ เยอะจริงๆ นะครับใครสนใจต้นไหนก็ก็ แคปแล้วก็ส่งไปถามลุงอูได้นะครับที่ ไลน์ นะครับ เดี๋ยวก็จะให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้แล้วก็ เบอร์โทรลุงอุนะครับ ครับ ใหญ่ๆโตๆยังไม่หมดนะครับนี่ยังยังไม่รอบโรงเรือน โรงเรือนไม่ได้โรงเรือนขนาดใหญ่นะครับโรงเรือนประมาณสี่คูณแปดนะครับ แต่ เต็มไปด้วยโชคครับ นะครับโอ้สีทองเลย ไม่รู้ว่า มันแก่หรือเปล่านะครับ ใบใหม่ครับ โคนครับ คนไหนที่ถนัดยกยอดก็ น่าเอาไปสะสมครับ ใครตามหาโชคก็ ต้องบอกว่า ลุงอุ๊นี่แหละนะครับที่มี โชค พอที่จะสะสมแล้วก็เป็นราคาแบ่งปันนะครับ พี่พี่มาเบิลนะครับใครอยากยกยอดก็มาเลย ต้นเล็กๆนะครับก็มีเยอะนะครับ เยอะเลยนะครับ นี่ไซส์เล็กๆนี่ครับไซส์ เคยเอาไปเลี้ยงเหมือนกันนะครับโชคแต่ไม่รอดครับเอาไปต้นเล็กๆนะครับแล้วก็ โดนน้ำบ่อยครับก็ จบไปสำหรับโชคถือว่ายังยังไม่ค่อยยังเลี้ยงไม่เป็นแต่สำหรับคนที่เลี้ยงเป็นนะครับก็ มีโชคมีเงินหนาด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับ คิงมาเบิลนะครับโอ้โหต้นนี้จัดมาก สวยมากครับ ต้นนี้ใคร โอ้เป็นไม้ตอครับไม้ตอมีอยู่สามหน่อ นี่โอ้สวยสวยสวยต้นนี้นะครับ ต้นอื่นก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับคิงมาเบิล ชมพู ใครชอบโทนชมพูนะครับ นี่นะครับต้นนี้ก็สวยโอ้โห หลอดใหม่ครับ นะ ทีนี้ก็จะมาดูตรงกลางบ้างนะครับก็จะมี เต็มไปด้วยโชคครับนี่นะครับ เขาบอกว่าต้องดูสูงๆใช่ไหมครับดู ว่ามันสมมาตรไหมนะครับนะ ตั้งฟอร์มได้ขนาดไหนนะครับ หรือว่าจะเป็นไซส์เล็กๆดูไซส์เล็กๆนะครับ นี่ ใครที่เลี้ยงเก่งๆนะครับเลี้ยงไซส์นี้นะแล้วรอดเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ สุดยอดมากๆมืออาชีพมากนะครับ ดูถาดนี่ครับ เพียบเลย ไม่พอครับทางนี้ครับ ทางนี้ครับ แล้วก็มุมกว้างครับทางนี้ครับโอ้โห อะ สวยงามจริงๆครับแล้วก็ นี่เริ่มมีสีแล้วนะครับ เริ่มมีสีแล้ว ใครสนใจนะครับนะก็ติดต่อ ลุงอุไม้ด่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ อ่า ไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับ ก็ค่อยติดต่อลุงอุ๊เอาแล้วกันนะครับ ว่ามา เยี่ยมลุงอุ๊เราไม่เจอก็ทำ คลิปตรงนี้เพื่อที่จะแบ่งปันต้นไม้สวยๆนะครับ ใครที่สะสมก็ติดต่อลุงอุ๊ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ